ครับก็สวัสดีครับช่องทำอยู่ทำกิน channel นะครับวันนี้ก็ มาเกี่ยวข้าวนะครับ ก่อนที่เราจะเกี่ยวข้าวก็ขั้นตอนก็เอาไม้เขี่ย เขี่ยลงที่ รถเกี่ยวจะเกี่ยวได้นะครับ นี่ครับดูดู เขี่ยยังไงเขี่ยยังไงดูดิ อ๋อ ฮะเขี่ยข้าว เข้าในทุ่งนาอย่างนี้นะฮะ นี่ครับผมนี่ขั้นตอนแรกนะครับก่อนที่เราจะเอารถเกี่ยว ลงเกี่ยวครับ อ่า ถ้านาใครที่แบบ ไม่ล้มเข้าคันนาก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ ก็นี่ครับก่อนที่รถจะเกี่ยวครับ รถจะลงนาเราเกี่ยวนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูรถเกี่ยวกันครับผม ครับตอนนี้ก็เรามาดูการเกี่ยวกันนะครับผม นี่ครับรถคูโบต้านะครับ คูโบต้าเล็กนะครับผม ล็อกนี้เกี่ยวเสร็จเรียบร้อย นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ตรงที่ยังไม่เกี่ยวนะครับผม ตรงนี้ครับล็อกนี้ครับก็จะเป็น ล็อกที่อ่า ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับแต่ก็พอได้ฮะ เหลือล็อกเดียวครับผมใกล้จะเสร็จแล้วครับผม มาไปดูกันใกล้ๆครับ ราคาเก็บเกี่ยวก็ ไร่ละเจ็ดร้อยนะครับพี่น้อง นี่ครับ ข้าวก็ยังไม่สุกดีเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราเกี่ยวข้าวหนีช้างนะครับ ปีนี้ช้างเยอะจริงๆยอมรับเลยนะครับผม ช้างมาเยอะ แล้วก็มาเร็วด้วยนะครับ ก็เลยต้องรีบเกี่ยวนะครับ นี่ครับ ดูข้าวรวงข้าวนี้รู้สึกว่าจะยังไม่สุกดีนะครับผม เกี่ยวแล้วครับ นี่ครับดูครับพี่น้อง อ่า สวยงามครับ เกี่ยวข้าว ปีหกสี่นะครับ นี่ครับ รถเกี่ยวข้าวเล็กนะครับ ไม่ใช่รถเกี่ยวข้าวแบบอุ้มนะครับ นี้ชนิดที่ ชนิด กรอกถุงนะครับกรอกถุงแล้วก็ เอามารวมกันไว้เป็นกองกองแล้วก็ ขนใส่รถ บรรทุกไปตากอีกทีนะครับผม ครับ นี่ก็จะมีคน กรอกข้าวอยู่ข้างหลังนะครับ ช่วยมัดช่วยกรอกข้าว นี่ครับจะอยู่อย่างนี้นะครับพี่น้อง ก็มัดไปเรื่อยครับเกี่ยวไปเรื่อยมัดไปเรื่อยนะถ้ามันเต็มก็มัดนะครับ นี่ครับ ไปดูกันครับ นี่ดูข้างหลังครับ โอเคนะครับผมนี่ก็คือการ เก็บเกี่ยวข้าวฤดูกาลปีหกสี่นะครับ ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูการ ขนข้าวและการตากข้าวกันต่อไปเลยครับผม ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการตากข้าวนะครับ ขนมาจากนานะครับผม